ต้นถือไฟฉายวิ่งตามยายเข้าไปในสวนลึกที่ไม่มีใครกล้าเข้า เขาพบศาลไม้เก่าแก่ที่มีเครื่องเซ่นไหว้เน่าเปื่อยและกลิ่นคาวบ่อยฟุ้ง ต้นไม้รอบศาลส่งเสียงกรีดร้องเหมือนมีคนเจ็บปวดอยู่ข้างใน ผีกระหังปรากฏตัวเต็มตาปิดใหญ่ หน้าตาเหมือนยายแต่ดวงตาไม่ใช่ ต้นพยายามพูดกับยายแต่ผีกระหังคำรามใส่ และพุ่งเข้าหาเขา ยายจ๋ายายใจเย็นๆ ก่อนนะยายอย่าให้วิญญาณผีกระหังมันครอบงำยายได้นะจ๊ะ ต้นหยิบเครื่องรางที่ยายเคยให้ไว้ตอนเด็กขึ้นมาและแสงจากเครื่องรางทำให้ผีกระหังชะงัก ผีกระหังเริ่มพูดด้วยเสียงยายเล่าถึงความเจ็บปวดความหิวและคำสาปที่ไม่อาจหลุดพ้น
ยายเจ็บปวดเหลือเกินมันทรมาน ยายหิวจนจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ยายจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้สักที
ต้นนำเครื่องรางไปวางไว้ในศาลเก่า พร้อมกล่าวคำขอขมาและปลดคำสาป ข้าพเจ้าขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ยายพ้นจากคำสาปนี้ด้วยเถิด แสงสว่างจ้าปรากฏขึ้นกลางศาลและผีกระหังค่อยๆ สลายกลายเป็นเถ้าธุลี ไปสู่สุคตินะยายจ๋า ต้นกลับบ้านยายไม่อยู่แล้ว แต่สวนกล้วยกลับมาสงบ และไม่มีเสียงปีกระพืออีกต่อไป